ไม่มีอะไรที่จะไปติติงพวกเขา นะไม่มีอะไรที่จะไป จะว่ากล่าวพวกเขาจริงไม่มีอะไรที่จะไปคอมเมนต์พวกเขาเลย ผมมีความรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยเต็มที่แล้วจริงนะครับ ด้วยสภาพร่างกายด้วย ปัจจัยหลายๆอย่างนะด้วยผู้เล่นที่บาดเจ็บ แน่นอนครับหลายคนคิดว่าอ้าวแล้วผู้เล่นบาดเจ็บแล้วเราไม่มีแผนสำรองไว้อย่างนั้นเหรอเราไม่คิด เผื่อแผนแบบนี้ไว้เลยเหรอตอนสมัยเริ่มฤดูกาลเห็นไหมพอถึงเวลาเจ็บไม่มีตัวเปลี่ยนหลายคนคิดแม้แต่บอร์ดบริหารก็คิดครับ ผมเชื่อว่าเขาคิด ว่าเราจะ เจอสถานการณ์ที่มีตัวเล่นบาดเจ็บบ้างตัวผู้เล่นบาดเจ็บบ้างอะไรบ้างแต่เขาไม่คิดว่ามันจะหนักหนาสาหัสสากรรจ์ขนาดนี้ เขาไม่คิดว่ามันจะเจ็บกันครึ่งค่อนทีมขนาดนี้ครับ นึกออกไหม คือ เขามีแพลนคิดว่า นี่ไอความรู้สึกผมนะตั้งแต่ผมทำคลิปก่อนเริ่มฤดูกาลแหละผมอ่านผมเดาใจของทางบอร์ดบริหารว่าการที่เราซื้อที่ผมใช้คำว่า3บวก1 4 3บวก1 2บวก1อะไรเงี้ยก็คือเราอาจจะใช้ตัวที่ใช้การได้แบบเจ๋งๆมาสัก2ตัวเพราะด้วย ความจำกัดเรื่องของfinancial fair play อะไรเงี้ยเรื่องของสิ่งที่มันจำกัดอยู่ตรงนั้น นะเราก็ไม่สามารถที่จะเต็มที่ได้ ซึ่งดาวรุ่งหรือตัวที่ ได้มาก็น่าจะ เอามาอยู่ในทีมเพื่อใช้งานระยะยาวนะครับผม ถามว่าทำไมไม่เอาตัวที่มันใช้การได้เลยล่ะ ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยเราจะทุ่มงบไปในช่วงไตรมาสก่อนหน้านั้นเนี่ยมากเกินไป มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมแล้วนักเตะเหล่านี้จะมากองอยู่ในทีมนี่ในกรณีที่ไม่เกิดการบาดเจ็บนะ จะมากองอยู่ในทีมจะหาชุดลง โอ้โหทีเนี้ยนักเตะก็เริ่มที่จะไม่พอมันทำงานลำบากนะเริ่มไม่พอใจบ้างอะไรบ้างไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทำทีมฟุตบอลทีมหนึ่งเนี่ย บอร์ดบริหารก็เลยคิดว่าการที่เราเนี่ย ใช้ผู้เล่นชุดเดิมบวกกับของใหม่ไปก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าพวกเขาคิดว่าเมื่อถึงมกรา จะยันตำแหน่ง ในลีกเนี่ยไว้สัก5หรือ6ตรงเนี้ยให้อยู่ตรงเนี้ยซึ่งณตอนนี้มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่นะ อยู่สัก5-6เนี่ยแล้วก็บอลถ้วยเนี่ยก็พยายามให้เข้ารอบไป อย่างเช่นคาราบาวครับก็เข้ารอบลึกๆไปหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ประคองให้หลุดพ้นไปก่อนเพราะว่าด้วยตัวผู้เล่นนักเตะน่าจะเอาอยู่ นะ แล้วมกราเนี่ยค่อยมาเสริมอีกสัก3ตัวหรือ4ตัวเพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งในการเล่นรอบลึกต่อไป นี่ผมเชื่อว่าบอร์ดบริหารน่าจะคิดอย่างนี้ แต่ใครจะไปคิดเล่า ว่าวันนี้เนี่ย มีเจ็บไปเรื่อยๆเจ็บไปเรื่อยๆเจ็บไปเรื่อยๆนะ ล้าแล้วด้วยประสบการณ์ของโค้ชด้วยประสบการณ์ของทีมบริหารเนี่ย ถึงแม้จะคิด แต่ไม่นึกให้ลึกไปกว่านั้น ว่าเราจะมีเกมที่เตะ โคตรถี่ แล้วนึกว่านักเตะของเราเนี่ยจะเอาอยู่ น่าจะไหวน่าจะสลับบ้างสัก 4-5 ตำแหน่งอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆเล่นค่อยๆขยับขยายไปแต่ไม่นึกว่าเกมมันจะหาโหดขนาดนี้ครับ แต่ละเกมที่เราเจอมาคิดดูเลย นะ เกมเหล่านี้ถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยผมบอกเละเป็นขี้ แต่มายุคนี้ยังพอไหวอยู่ ยังพออ้อมแอมถูไถไปได้ในลีกก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ยังได้ลุ้น คาราบาวครับก็เข้ารอบ8ถึงแม้จะเจอทีมแกร่งอย่างแมนยูและก็แมนซิตี้ แถมไปเจอเชลซีในนั้นหน้าอีก แต่ใครไม่มีใครคิดหรอกครับว่าเราจะมีนักเตะต้องมาเจ็บขนาดนี้ มีเกมทีมชาติมาสมัยก่อนนี่ผมรู้สึกอึดอัดและเซ็งนะ ไม่นึกเลยว่าเกมทีมชาติที่จะเข้ามารอบนี้เนี่ยผมรู้สึกดีใจเป็นพิเศษและหวังภาวนาว่านักเตะของเราเนี่ยจะหายกลับมาบ้างในบางส่วนแล้วก็นักเตะที่อ่อนล้าก็จะได้ชาร์จแบตให้กับตัวเองในการที่เพิ่มไฟในการเล่นอีกครั้งหนึ่ง นะครับ การที่คีแรนทิปเปียเนี่ยเข้าไป พูดคุยกับแฟนบอลกลุ่มหนึ่งที่เหมือนจะ หลายคนเห็นว่าเหมือนมีปากมีเสียงแต่คีแรนทิปเปียพยายามจะไปอธิบายให้พวกเขาเข้าใจ นั่นก็คือสิ่งที่ต้องทำครับ นั่นคือคีแรนทิปเปียทำได้อย่างถูกต้องละ อธิบายแต่คือวิธีการมันอาจจะแบบโจ้ง เขาเรียกอะไรนะโจงครึ่มไปแค่นั้น <laughs> โจงแจ้งเกินไปนิดหน่อยแต่อย่างน้อยก็ให้พวกเขาได้เห็นว่า คุณรู้ไหมว่าเราเนี่ย เจออะไรมา เจอนักเตะบาดเจ็บ ข้างหลังเนี่ยบนเขียง เตียงนอนผู้เจ็บเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยเรียกว่าเต็มพรึดไปหมด แล้วพวกเขาต้องเหนื่อยล้าขนาดไหนไม่แปลกใจหรอกครับที่คีแรนทิปเปียจะระเบิดอารมณ์ออกมานะ ที่จะระเบิดอารมณ์ออกมาที่เข้าไปอธิบายให้พวกเขาได้ฟังแล้วในฐานะที่เป็นแฟนบอลสิ่งที่คีแรนทิปเปียทำก็คือถูกต้องนะสำหรับผมนะ ผมว่านี่คือสิ่งที่ นักเตะ ออกมาพูดอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกว่า บางครั้งบางทีเนี่ยเราก็เลยเถิดเกินไปเราก็เชียร์ให้มัน หนักหน่วงคือคาดหวังให้มันหนักหน่วงเกินไปโดยที่ไม่ได้สนใจกำลังของเราในขณะนั้น ว่าเรามีกำลังแค่ไหนเรามีศักยภาพเพียงใด นะครับ ซึ่งหลายครั้งเราเอาแต่กล้นด่าอะไรเงี้ย ก็ไม่ผิดหรอกครับที่คน รู้สึกผิดหวังและจะด่าเพราะอย่างที่คลิปนู้นผมเคยพูดไปแล้วว่าถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังผมอยากให้เราคิดอย่างนี้ครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยมันเป็นฤดูกาลทดลองอีกฤดูกาลหนึ่งของเราแค่นั้นเอง นะ เราไปคาดหวังให้สูงเกินไปเราบอกว่าเรามีเจ้าของรวยเรามีเงินเรามีอะไรแล้วเราคือแบบ เรา เหมือน10ล้อถูกไอ้3ล้อถูกหวยอะ เราจะกินหรูอยู่แพงเกินไป นะฮะ ทั้งที่ เกณฑ์การค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดอยู่นะครับผม ซึ่งผมเชื่อว่า บอร์ดบริหารเนี่ยไม่คาดคิดแน่นอนว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างที่เราเห็นในสิ่งที่ผ่านมา พวกเขาก็คงคิดว่าอาจจะเจ็บบ้างอะไรบ้างก็คือน่าจะมีแพลนสำรองไว้แล้วล่ะแต่ไม่ได้ถึงขั้นที่คิดว่าต้องใช้ดาวรุ่งอย่าง ลูอิสไมลี่ลงเล่นเลยเด็ก17ปีหรืออย่างพากินสันก็ พากินสันอะไรนะที่เปลี่ยนโลกพากินสันที่ไอ้โลก <laughs> มือสั่นแล้ว พากินสันอะไรเนี่ย ลงมา แทนไอ้เจ้าไมลี่ เด็กๆทั้งนั้นแบ็คขวา19ปีลูอิสฮอล นะ แล้วมาเจอกับเจ้าบ้านที่เป็นบอร์นมัธหลายคนก็คงคาดหวังกันเยอะเกินไป บอร์นมัธเมื่อคืนนี่เขารู้เลยว่าเรากรอบเราแห้งเราเหี่ยว สภาพทีมเราไม่สมบูรณ์ต้องดันเด็กลงมาเนี่ยเขาอ่านรายชื่อเขารู้เลยเขาบี้ตั้งแต่ต้นเลย ถ้าไม่ได้นิกโป๊ปนะผมบอกเลยว่ามี6มี7อ่ะ ดีที่นิกโป๊ปนี่เซฟพลวันเลย เราก็อาจตั้งเกมคืนไปได้บ้างนะตั้งเกมคืนขึ้นไปได้บ้าง แต่จังหวะจบจังหวะสุดท้ายจังหวะที่ จะจ่ายบอลจ่ายอะไรในพื้นที่สุดท้ายเนี่ย มันก็อย่างที่เห็นครับมันขาดจิ๊กซอว์ไปบางตัวไม่มีบรูโน่ด้วยอะไรด้วยมันทำให้ ทุกอย่างเนี่ยมันตะกุกตะกักไปหมดแต่ละคนก็ยังหลงตำแหน่ง โจลิงตันเล่นซ้ายบางทีไปเล่นกองหน้าอะโยกกอร์ดอนกลับมาเล่นซ้าย อะไรอย่างเงี้ย ลิฟลาเมนโตไปเล่นซ้ายนู่นนี่นั่นคือแบบ กลายเป็นทีมเราระส่ำไปเลย นะ ผมอยากให้เข้าใจตรงจุดนี้ว่าพวกเขานั้นเต็มที่แล้วจริงๆ เต็มที่กับ ระยะเวลาที่ผ่านมา ซึ่งผมจะบอกอย่างนี้ฮะว่า วันนี้เนี่ยไม่ได้มาพูดถึงรูปเกมหรืออะไรนะไม่ได้มา วิจารณ์ใครไม่ได้มาด่านักเตะคนไหนทั้งนั้น ไม่ถึงแม้จะมาลัสเซลจะเป็นเป้าของผมตลอด แต่สำหรับสิ่งที่ผ่านมาที่ตาผมเห็นเนี่ยผมรู้แล้วว่าพวกเขาเต็มที่และผมรู้แล้วว่าศักยภาพทีมของเราเนี่ย มันได้กว่านี้แหละแต่ด้วยศักยภาพตัวผู้เล่นด้วยศักยภาพทีมณตอนนี้เนี่ยมันได้แค่ไหน มันก็ได้ประมาณนี้จริงๆครับ ซึ่งขวัญกำลังใจของพวกเขาเนี่ย ต้องการจากแฟนบอลนี่แหละครับ จากแฟนบอลที่ เชียร์ปลุกเร้าพวกเขานะ ก็เข้าใจว่า แฟนบอลเนี่ยเดินทางไปดูไกลแล้วก็อาจจะก้นด่า ทางทีมอะไรเงี้ยแต่ สุดท้ายเราย้อนกลับมานะย้อนกลับมาดูแล้ว คิดเล่นๆแบบนี้ดีกว่าว่า ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรสมบูรณ์ครับ คนเราเนี่ยมันไม่ได้ หัวเราะร่าทุกวัน คนเราเนี่ยมันก็มีวันที่ดิ่งมันก็มีวันที่เสียใจ มันมีวันที่เราสมหวังมันมีวันที่เราผิดหวัง แม้แต่ นักฟุตบอลก็เหมือนกันมันมีที่วันที่ทีมเขาดีเล่นดีและก็ฟอร์มที่ไม่ดีนะครับ ทุกอย่างมันมีสองด้านมันไม่มีใครหรอกครับที่จะดีเดย์ไปใช่ทุกอย่างทุกวัน จนวันตาย กว่าเราจะผ่านเราไม่ต้องนึกถึงปีหรอกครับนึกถึงวันเนี่ย บางทีเมื่อเช้าเนี่ยเรายังอารมณ์ดีๆอยู่เลย แต่พอมาบ่ายบางทีเราก็อารมณ์เปลี่ยนอะไรเงี้ย มันเป็นสัจธรรมของชีวิตมนุษย์ที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดชะตากรรมและกฎเกณฑ์ได้ว่าเราจะเล่นดีวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะเล่นดี ด้วยเรื่องฟุตบอลหรือด้วยคนนะ วันนี้เราอาจจะเล่นดีกับทีมนี้แต่อีกทีมหนึ่งรูปแบบของเขามันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยมันก็เจอสิ่งที่ มันไม่ได้ดีอย่างเหมือนแมตช์แรกที่เราผ่านมาอะไรเงี้ย เฮ้ยเราชนะทีมนี้ใหญ่กว่าแล้วทำไมทีมนี้แค่ทีมเล็กๆเราชนะไม่ได้ทุกอย่างมันมีองค์ประกอบของมันครับผม แต่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับ ผมชอบสถานการณ์ตอนนี้นะ ผมนี่โรคจิต ถามว่าทำไมถึงมาชอบเสือกชอบสถานการณ์แบบนี้ คือตอนนี้เนี่ยบอร์ดบริหารเราแม้แต่โค้ชนะผมใช้คำว่าใหม่เลย ผมใช้คำว่าใหม่กับวงการฟุตบอลณตอนนี้เลยในตาที่เห็นนะ คำว่าใหม่เนี่ยไม่ใช่ว่าการบริหารหรืออะไรนะครับแต่เกี่ยวกับเรื่องของลูกหนังเนี่ยพวกเขายังใหม่ พวกเขายังไม่เคยเจออะไรแบบนี้ พวกเขายังไม่เคยเจอ plan ที่เขากางไว้มันมีแต่ โป๊ะโป๊ะโป๊ะนะแต่เขาไม่เคยคิดว่าระยะทางที่จะไปอ่ะไปถึงฤดูกาลต่อฤดูกาลเนี่ยมันจะเจออะไรแบบนี้เขาไม่ได้คิดเขาไม่ได้หวังเขาไม่ได้คาดไว้ เขาไม่ได้คาดไว้เลยว่ามันจะต้องเจออะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันอยู่เหนือการควบคุม มันอยู่เหนือการควบคุมของพวกเขาทั้งหมดเลยตอนนี้เนี่ย เขาก็เข้าใจและเขาก็น่าจะเสียใจแหละที่มาถึงสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีนักเตะเลย <laughs> แทบจะ ไม่รู้จะเอาใครลงกันเลยทีเดียวต้องเข็นดาวรุ่งขึ้นมานะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ย ก็เลยบอกว่าผมชอบสถานการณ์ตอนนี้จะได้เป็น เขาเรียกว่า lesson learn ให้กับพวกเขาเป็นสิ่งที่ ให้เกิดรู้ว่ามันมีความผิดพลาดแบบนี้ จะได้แก้ไขกันต่อไป จะได้รู้ว่าเราจะทำอย่างไร ในฤดูกาลต่อๆไปหรือ อนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะทำอย่างไรเราจะแค่แก้ไขสถานการณ์ยังไง ด้วยตัวผู้เล่นของเราแค่นี้เล่น4ถ้วยเนี่ยมันไม่ไหว นะ มันไม่ไหวมันพวกเขาเนี่ยเหนื่อยล้าพวกเขาคนนะ ไม่ใช่เครื่องจักรที่จะรันได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน คนเรามันก็มีล้ามันก็มีเหนื่อย นะ ซึ่งผมเชื่อว่าจากเหตุการณ์เนี่ย ที่ผ่านเนี่ย ผมเชื่อว่าทางบอร์ดบริหารและก็แม้แต่เอ็ดดี้ฮาวเองก็น่าจะ รู้แล้วว่า ต้องทำอย่างไรกับสถานการณ์แบบนี้ในอนาคตต่อไปซึ่ง เราจะได้แก้ไขมันนะครับผม อย่างที่โจโฉเคยพูดไว้ ในตอนที่ปลุกใจทหารที่แพ้ทัพมานะผมไม่แน่ใจว่าเป็นแพ้ทัพเรือมาหรือเปล่าศึกเซ็กเพ็ก ก็คือโจโฉบอกว่า ให้นึกถึงแพทย์ นะ ตอนนั้นทหารเนี่ยเกริ่นก่อนเลยดีกว่าทหารเนี่ยกำลังใจย่ำแย่หมดแล้วทุกคนเนี่ยไม่อยากจะทำอะไรแล้วสั่งกระต่ายร้องไห้ห่มร้องกันทุกคนโจโฉก็เลยเดินออกมาแล้วก็นั่งเรียกทุกคนเข้ามาคุยว่า พูดอยู่ประโยคนึงอ่ะที่แกบอกว่า หมอเนี่ยเราก็เหมือนหมอเราเป็นนักรบเนี่ยนักฟุตบอลก็เหมือนนักรบนะ ก็เหมือนหมอนี่แหละ ยิ่งรักษาคนตายมากเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องที่ดี มันเป็นเรื่องที่ดีเพราะอะไรเพราะว่า รักษาคนตายมากเท่าไหร่เราจะได้รู้ว่าทำไมเราถึงได้รักษาเขาตาย จะได้หาสาเหตุ มาแก้ไขกัน หมอยิ่งรักษาคนตายมากเท่าไหร่โจโฉบอกว่าจะยิ่งเก่งขึ้นมากเท่านั้น มุมมองของโจโฉที่มองกลับ มุมมองของผมตอนนิวคาสเซิลเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยผมก็มองแบบนั้นเช่นกัน ยิ่งเราเจอสถานการณ์ยากลำบากมากแค่ไหนเนี่ย มันจะทำให้เรารู้ว่าเราจะฝ่าฟันสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ได้ยังไง นะครับ เราจะได้รู้ว่าเนี่ยเราต้องได้เจอ กว่าเราจะไปถึงยอด อันดับหนึ่งเนี่ยเราต้องเจอเรื่องเหล่านี้ ระหว่างทางเนี่ยเรี่ยรายไปหมดเราต้องเจอครับผม ไม่มีวันไหนหรอกครับที่มันจะสวยงามนะ ไม่มีวันไหนที่มันจะสวยงามทุกวันท้องฟ้าอากาศ มีสว่างเดี๋ยวก็มีแปรปรวน ความสำเร็จก็เหมือนกันครับ ไม่มีใครที่ เรียกพร้อมไปด้วยความสำเร็จปูด้วยกลีบกุหลาบหรอกครับผม มันต้องเจอระหว่างทางที่จะไปถึงยอดเนี่ย มันต้องเจอเรื่อง ทุลักทุเลแบบนี้มันต้องเจอเรื่องที่คาดการไม่ถึงแล้วก็แก้ไขสถานการณ์แก้ไขปัญหากันต่อไป นี่แหละถึงจะก้าวไปเป็นเบอร์หนึ่งได้ถ้าเราแก้ไขสถานการณ์พวกนี้ได้ เราถึงจะก้าวขึ้นไปอยู่บนยอดพีระมิดได้สักที แต่ถ้าตราบใดที่เรายังเอาปัญหาแบบนี้ แก้ปัญหาแบบนี้ไม่ลงเนี่ย ผมเชื่อว่ายังไงก็ เรายังไปไม่ถึงตรงจุดนั้นหรอกครับผม แต่ผมเชื่อลึกๆนะ ผมเชื่อลึกๆว่า บอร์ดบริหาร เอ็ดดี้ฮาว นักเตะ พวกเขารู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นและพร้อมที่จะหาทางแก้ไข ในอนาคตต่อไป กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอยู่เหนือการควบคุมส่วนเรา นะครับผม เป็นแฟนบอลเนี่ย ก็ส่งกำลังใจไปครับไม่มีอะไรสำคัญไปกว่ากำลังใจเล็กๆถูกครับ อย่างที่บอกว่า เราพูดไปเขาก็ไม่ได้ยิน เราส่งกำลังใจไปเขาก็ไม่รับรู้ เขาก็ไม่ได้ยินเขาก็ไม่เห็น แต่ผมเชื่อว่า สิ่งที่เราส่งไปเนี่ย ความรู้สึกมันสัมผัสได้ นะมันสัมผัสได้ มันมองไม่เห็นด้วยตาครับแต่มันมองเห็นด้วยใจ ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะ คือ ความพ่ายแพ้ นะไม่ใช่จุดจบอย่างที่ผมบอกมันคือจุดเริ่มต้น นะฮะ ยืดอกไว้พี่น้องเอ้ยนะทุกคนชาวสาลิกายืดอกพร้อมรับชะตากรรมเรื่องนี้ ยืดอกไปด้วยกันนะไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาก้มหน้ารับสิ่งที่มันพ่ายแพ้นี่คือสิ่งที่ดีสิ่งที่เราเป็นยาที่ดีที่จะทำให้เราเนี่ยรู้วิธีที่จะแก้ไขกับสถานการณ์แบบนี้เพราะทุกคนผมเชื่อว่ายังใหม่มากกับเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะนั้นกำหมัด สู้กัดฟันไปด้วยกัน แล้วสิ่งที่พวกเขาทำในค่ำคืนที่ผ่านมา ผมโดยส่วนตัวผมไม่มีอะไรที่จะตำหนิพวกเขาจริงๆมีแต่ส่งกำลังใจไปครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำเต็มที่ที่สุดแล้ว สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ